เป็นเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวข้องกับตัว Risk Management นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ใน part ที่ต่อมาจากการทำ Risk Identification นะครับ แล้วก็ Risk Assessment นะครับ จากนั้นพอเรา Assessment มันได้แล้วว่าแต่ละตัวที่เรารับได้มีตรงไหนบ้าง เราก็จะมาจัดการหรือ Management มันนะครับ Risk Management นะครับก็คือกระบวนการในการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในหมวดนี้จะเป็นหมวดของการปฏิบัติ หรือว่าเป็นการทำเชิงเรียกว่าลงมือทำนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนว่ามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเรารู้ว่าความเสี่ยงที่มันจะเข้ามาเผชิญกับหุ้นที่เราจะเข้าไปเทรดหรือว่าสินทรัพย์ที่เราเข้าไปเทรดมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบมากน้อยเพียงใดที่เรารับได้ขนาดไหนนะครับ ถ้ามันเป็นตัวที่มีผลกระทบหนักมาก หรือเป็นตัวที่เป็นใหญ่มากเราอาจจะขจัดมันออกไปหรือว่าไม่เข้าไปยุ่งกับมัน แล้วก็เลือกตัวหุ้นหรือตัวสินทรัพย์ที่เข้าไปเทรดที่มีความเสี่ยงที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราได้มาแล้วนะครับ เรารู้แล้วมีขนาดเท่าไหร่ที่เราพอรับได้เราก็จะมา manage นะครับคำว่า management หรือว่าการจัดการเนี่ยก็คือการที่เราจะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับ มาใช้อนุมานว่าผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ระดับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการการันตีหรือเป็นการวิเคราะห์ต่อยอดมาจากการทำการประเมินเบื้องต้นนะครับ หรือการทำ assessment เบื้องต้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาวางแผนครับว่าถ้ามันมีเท่านี้จริงๆนะครับ เช่นอาจจะมีความเสี่ยงอยู่ 10% 5% นะครับ เราจะมาวางแผนว่าเราจะเทรดมันเนี่ยเราจะทำยังไง ซึ่งการวางแผนตรงนี้key ที่จะย้ำก็คือว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับ อันนี้ต้องกล่าวให้ฟังเพราะไม่อยากเข้าใจผิดว่าการทำ risk management เนี่ยคือการทำหลังจากความเสี่ยงเกิดแล้วหรือหลังจากการขาดทุนแล้วอันนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะการทำ risk management จริงๆเนี่ยคุณจะต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าครับพอเราประเมินได้แล้วว่าหุ้นที่เราจะเข้าไปเทรดเนี่ยครับมีความเสี่ยงอยู่เท่านี้เราจะวางแผนรับมือกับมันนะถ้าเราวางแผนไว้แล้วเนี่ยแล้วเรารับแผนตรงนั้นที่ดีได้เนี่ยพอเราปฏิบัติหรือเราเทรดหรือเรา action เนี่ยครับมันก็จะ flow ไปตามแผนของเราไม่มีปัญหาอะไรเพราะเรารู้แล้วว่าเข้าไปเทรดโอกาสที่ผิดมีโอกาสที่จะผิดแล้วเจอความเสี่ยงเท่านี้ เรายังมีความสามารถในการรับมือกับมันได้ มันก็ทำให้เราสามารถจะดำเนินไปได้อย่างมั่นใจหรือว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนการประเมินความเสี่ยงนะครับแล้วมาทำการบริหารจัดการเนี่ยไอกระบวนการในการบริหารจัดการเนี่ยขั้นตอนมันหลักๆมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับซึ่งจะเป็นทางปฏิบัตินะฮะคือขั้นตอนที่1เนี่ยคือการ avoid นะเพราะบอกแล้วว่าถ้าประเมินมาแล้วเนี่ยครับถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยอย่าพยายามไปสู้นะครับคือการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่เกมที่ต้องชนะในครั้งเดียวผมย้ำคำนี้เสมอเพราะว่าถ้าเกิดเข้าใจ principle หรือปรัชญา basic ตรงนี้แล้วเนี่ยครับเราจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปเทรดทุกครั้งหรือว่าไปสู้หมดตัวให้ชนะทุกเกมนะครับถ้ามีความเสี่ยงสูงมากนะเช่นตัวอย่างเช่นถ้าหุ้นที่เราเข้าไปซื้อมันมีความเสี่ยงที่มาจากปัจจัยของราคา commodity เช่นราคาน้ำมันโอ้ผันผวนมากเลย นะครับยกตัวอย่างเช่น แล้วมีผลกระทบอีกตัวนึงอาจจะมาจากปัจจัยการแพร่ระบาดต่างๆ เรามีความไม่มั่นใจเลยนะครับเราก็รู้สึกว่าความเสี่ยงมันสูงเกินไปที่ประเมินไว้แล้วเราก็ถอยออกมาหรือว่าหนีออกมานะครับก็คือสามารถจะ avoid หรือว่าหลีกเลี่ยงได้นะครับโดยถ้าไม่จำเป็นหรือไม่คุ้มค่าก็อย่าเข้าไปเทรดครับเช่นเดียวกันอันที่2ครับถ้าเรามองแล้วว่าเอ้ยมันพอรับได้นะเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่จะได้หรือว่า reward ที่จะได้ เราอาจจะเข้าไปเสี่ยงนะครับหรือว่าเข้าไปเทรดแต่แน่นอนว่าเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันต้องเจอความเสี่ยงเราต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเราเข้าไปตรงนั้นปุ๊บอาจจะมีโอกาสจะขาดทุนนะซึ่งอันนี้มันทำให้เราเตรียมแผนได้ดีขึ้นนะครับบางคนเนี่ยมีความเข้าใจว่าจะเทรดยังไงก็ได้ให้ไม่ขาดทุนหรือว่าพยายามจะไม่ยอมรับการขาดทุนเลยไม่ยอม stop loss ไม่ยอมขาดทุนเลย อันนี้มันก็เหมือนการมโนหรือหลอกตัวเองนะครับเพราะบางทีเหมือนที่บอกเขาว่าความเสี่ยงมันเข้ามาเนี่ยถ้ามันเป็นระบบก็ดีหรือไม่เป็นระบบก็ดีเนี่ยบางทีเราต้องรับกับมันแล้วแน่นอนว่าถ้าเราไม่ยอมรับมันเนี่ยบางทีมันทำให้เราพอเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถจะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรได้บางคนก็ยอมอมขาดทุนเป็นปีเป็นชาติ เพราะว่า ทำอะไรไม่ถูกนะครับบางคนก็ยอมขาดทุนหมดตัวหรือว่าอะไรล้างพอร์ตไปก็มีเพราะว่าเชื่อว่ามันจะไม่ขาดทุนแต่ปรากฏว่าผลที่เกิดขึ้นมันขาดทุนนะดังนั้นถ้าเรารู้ว่ามันมีความเสี่ยง รู้ว่ามันมีโอกาสจะขาดทุนเรายอมรับมันปุ๊บเนี่ยครับพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถจะ execute แผนเราได้ทันทีนะครับก็คือสามารถหยุดการขาดทุนจำกัดความเสี่ยงแล้วก็ move on ก้าวไปเทรด position ใหม่ต่อได้นะครับนั่นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ key คือว่าเมื่อเรายอมรับมันได้เนี่ยเราต้องไม่หลอกตัวเองนะครับว่าจุดที่เรายอมรับได้เนี่ยเท่าไหร่คือเหมาะสมนะครับบางทีเราอาจจะรับการขาดทุนที่ได้ไม่เท่ากันนะครับแต่เราต้องรู้ว่าเงินทุนมันมีเท่าไหร่นะครับความสามารถในการรับความเสี่ยงในการเทรดแต่ละครั้งมีเท่าไหร่ที่จะทำให้พอร์ตเราไม่สูญเสียมากเกินไปหรือว่า ไม่ทำให้ล้างพอร์ตหมดตัวนะครับแล้วเช่นเดียวกันเมื่อขาดทุนแล้วเราสามารถจะมีทรัพยากรที่เหลือในการแก้มือหรือว่ากู้คืนได้อันนี้คือ key ที่เราต้องคิดนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาพร้อมกับการยอมรับนะครับ ขั้นที่3นะครับ transfer เนี่ยหมายความว่าเราสามารถจะย้ายมันได้นะครับบางทีเราเข้าไปเทรดเนี่ยเรารู้ว่าสินทรัพย์ที่เราเทรด หุ้น 2-3 ตัวนี้นะครับมันมีความเสี่ยงอยู่เท่านี้นะครับแล้วถ้าเรามองว่าเอ๊ะถ้าเราจะเทรดแล้วมันมีความเสี่ยงอาจจะมาจากตัวอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมาเราอาจจะใช้วิธีการในการ transfer นะครับเพื่อย้ายความเสี่ยงบางส่วนออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะลดแรงปะทะที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆนะครับอาจจะมีการซื้อสินทรัพย์บางอย่างที่ทำการ diversification นะเช่นถ้าหุ้นตรงนี้อาจจะมีผลกระทบต่อปัจจัยทาง global economic นะครับหรือว่าปัจจัยทาง financial risk ต่างๆอาจจะมีการทำการ diversification ออกไปหาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อยเพื่อเป็นการลดทอนความเสี่ยงหรือว่าหาสินทรัพย์บางประเภทที่มีผลกระทบต่อความเสี่ยงประเภทเดียวกันเช่น จะเคลื่อนที่ตรงกันข้ามกับความผันผวนเช่นถ้าเกิดวิกฤตการเงินแล้วสินทรัพย์ประเภทนี้อาจจะมีการ ไม่ถดถอยลงหรือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้นประเภทนี้คือการ diversification นะครับที่เป็นการ transfer หรือเป็นการย้ายความเสี่ยงนะครับรวมไปถึงการ reduce ความเสี่ยงนะครับคือถ้าเรามีความเสี่ยงรวมที่มันสูงขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นจากการเข้าไปเทรดแล้วเนี่ยครับเราอาจจะต้องมีการลดความเสี่ยงลงให้เหมาะสมนะครับอาจต้องมีการยอมปรับต้นทุนมีการขายหุ้นบางตัวนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น method หรือกระบวนการที่อาจจะมาภายหลังและหลังจากมีการ เทรดหรือมีการ build portfolio แล้วนะครับอันนี้ผมให้เห็นภาพรวมนะครับเดี๋ยวมาดูภาพย่อยทีละตัวกันนะครับ step หนึ่งคือการหลีกเลี่ยงนะครับการหลีกเลี่ยงย้ำเลยครับว่าคือเราพยายามไม่เผชิญหน้าโดยตรงเพราะว่าบางทีเนี่ยครับถ้าเราวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะบางทีเราเทรดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าความเสี่ยงมันมีแน่แล้วนะครับแล้วถ้ามันยังอยู่ในจุดที่เรารับไม่ได้คือยังเป็นจุดที่เรายังไม่สามารถรับมันได้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการรอครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาหรือว่าการรอมันเป็นส่วนหนึ่งในเกมนะครับต้องบอกไว้ก่อนเพราะบอกแล้วว่าถ้าเราไม่เน้นให้ต้องชนะทุกครั้งหรือว่าเน้นที่จะต้องเป็นเหมือนเทรดฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรายอมรับความจริงคือบางช่วงเนี่ยตลาดมันไม่ดีสินทรัพย์ที่จะเทรดไม่มีความคุ้มค่าในการเข้าไปเล่นเนี่ยการที่เรานั่งรอให้มันผ่านความเสี่ยงไปแล้วเราเข้าไปเทรดทีหลังเนี่ยบางทีเนี่ยครับเราได้โอกาสที่ดีกว่าด้วยนะครับเราสามารถจะเทรดได้ขาดทุนน้อยกว่าหรือว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าด้วยซ้ำนะดังนั้นการรอหรือการถือเงินสดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมนะครับแต่ key ของคนที่ทำตรงนี้ได้ดีเนี่ยคนที่มีประสบการณ์นะครับเพราะคุณสามารถจะประเมินได้ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมีมากน้อยแค่ไหนและรู้ว่าตัวรับได้แค่ไหนถ้ามันมาเยอะจัดรับไม่ได้เราก็หยุดรอนะครับไม่ได้แปลว่าต้องออกจากเกมนะครับหยุดรอหมายความว่าเราอาจจะยังไม่ต้องเข้าไปถือ position หรือเข้าไปเทรดเพียงแต่ว่ารอให้ความเสี่ยงมัน drop ลงมาหรือปัจจัยที่มันเป็นปัจจัยความเสี่ยงต้นกำเนิดบางตัวที่มันรุนแรงเนี่ยมันถอยลง แล้วเราค่อยเข้าไปเทรดนะครับแบบนี้มันก็จะคุม impact หรือผลกระทบเชิงลบได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน step ที่2คือการยอมรับเนี่ยเหมือนที่ได้เกริ่นครับว่าเรามีการรีวิวไว้แล้วนะครับว่าความเสี่ยงสูงสุดเรารับได้แค่ไหนนะครับก็ลองคิดเช่นการดู risk tolerance ในเชิงของ capital แล้วก็ time ที่เราได้เรียนไปนะครับเราสามารถจะเช็คได้ว่าถ้าเราซื้อหุ้น 3-4 ตัวนี้มีความเสี่ยงเท่านี้รวมแล้วความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในพอร์ตจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วเรายอมรับมันได้ไหมเช่นถ้าเราเข้าไปเทรด position ละ 100,000 ต้องขาดทุน20%นะครับแล้วการขาดทุนตรงนี้เกิดขึ้นมันกระทบต่อ capital หรือเงินทุนรวมเรามากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถจะลองคำนวณได้ลองวางแผนได้นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้คือสิ่งที่เราวางแผนล่วงหน้านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปทำในตอนที่มันขาดทุนแล้วเนี่ย มันมี emotion หรือว่าอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องมันจะตัดสินใจได้ไม่ดีนะครับนั้นตรงนี้ก็ต้องคิดให้เหมาะสมกับตัวเราแล้วก็ยอมรับมันไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนการคำนวณตรงนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยมันคือการดู risk tolerance นะครับแต่ตรงนี้ภาพนี้จะมาจากบทความหนึ่งซึ่งเขาจะตีแตกปลีกย่อยซึ่งอาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่อยากทำเนี่ยอาจจะลองทำ checklist นะว่าถ้าเรามีความสามารถในการรับการขาดทุนสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับทั้งในเชิงของเงินนะที่มีนะครับในเชิงของเวลาที่ถือได้ในเชิงของ asset ที่เรามีการรองรับมันได้นะครับแล้วก็มองในเรื่องของ willingness นะครับคือมองว่าตัวเราเนี่ยมีเขาเรียกอะไรมีลักษณะเฉพาะหรือจริตเฉพาะในการรับการขาดทุนได้แค่ไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยโอ้โหถ้าเงินหายไป 10,000 อาจจะเครียดบางคนอาจจะบอกว่า 10,000 หายไปยังพอรับได้อย่างนี้เป็นต้นนะต้องดูสเกลของ risk tolerance แต่ละคนด้วยนะครับบางคนมองว่าโอ้โหเงิน 30,000 หายไปเหมือนโทรศัพท์ iPhone หายไปเครื่องนึงนะครับ อาจจะยอมรับไม่ได้ก็แปลว่าถ้าคุณใช้การที่ต้องสูญเสียหรือว่า maximum loss ที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะแล้วเพราะมันทำให้เราขาดทุนแล้วนอนไม่หลับนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะเพราะบอกแล้วว่าการเทรดจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณเริ่มต้นที่ความเสี่ยงเป็นตัวตั้งต้นแล้ววางแผนมันอย่างดีนะครับ มันจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราจะ control ได้หมดครับในเกมเนี่ยไม่มีใครบอกนะครับว่าเราจะต้องขาดทุนต้องเทรดให้หนักที่สุดต้องขาดทุนเท่านั้นเท่านี้ทุกอย่างเรา control ด้วยตัวเองได้นะครับเช่นเราอาจจะซื้อหุ้นตัวเดียวกันกับเพื่อนแต่บอกว่าเรารับความเสี่ยงได้น้อยอ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอายใครหรือต้องไปแข่งใครเราก็ยอมรับความจริงตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับแล้วก็สามารถจะเล่นในเกมนี้หรือว่าเทรดในเกมได้นะครับ ส่วนที่3 step ที่3คือการ transfer นะครับการ transfer เนี่ยเหมือนที่เกริ่นให้ฟังครับว่าจริงแล้วมันทำได้หลายแบบนะครับแต่เหมือนที่บอกครับว่าเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงรับได้มีเท่านี้มีสินทรัพย์ที่จะเทรดมีหุ้นที่จะเทรด1 2 3 4นะครับนั้นการที่จะ transfer ไปเนี่ยอาจจะมีหลายแบบเช่นการทำ asset allocation ก็จะเป็น level ของ portfolio management strategy นะครับเช่นเราอาจจะบอกว่าถ้าเราจะเทรดหุ้น4ตัวเลยเนี่ยแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยงแฝงสูงอยู่นะเราอาจจะเทรดด้วยการแบ่งเงินบางส่วนออกไปเป็นสินทรัพย์บางประเภทก็คือการทำ diversification หรือว่าทำ asset allocation การส่วนของเงินเนี่ยนะครับเอาไว้ก่อนคือพูดง่ายๆคือไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปใส่ equity ทั้งหมดอาจจะแบ่งบางส่วนเป็น cash เก็บไว้นะครับหรือเช่นเดียวกันอาจจะทำเทคนิคที่ advanced ขึ้นเช่นการกระจายเงินไปตามความผันผวนของสินทรัพย์นะเช่นการทำ risk parity ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือวิธีการแล้วก็กลยุทธ์ที่มีความซับซ้อนเราไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมคงไม่ได้สอนในที่นี้แต่ก็จะเล่าให้ฟังว่า method เหล่านี้หรือกระบวนการเหล่านี้มันประยุกต์ใช้ได้นะครับอันหนึ่งที่ใช้ได้ไม่ยากนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพดีทีเดียวเลยในการ transfer ความเสี่ยงคือการทำ diversification นะครับการที่เราจะไปซื้อหุ้นตัวเดียวหรือไปเทรดหุ้นตัวเดียวแล้วมั่นใจว่ามันจะได้กำไรหรือว่ามั่นใจมากในการเสี่ยงเนี่ยอาจจะลองกระจายออกไปนะครับคืออย่างในระดับของกองทุนต่างๆก็จะมีกระบวนการเหล่านี้อยู่แล้วเพื่อทำการ control ความเสี่ยงภาพรวมนะครับถ้าใครจำได้เรา ได้ศึกษาหรือได้อ่าน เช่นของคุณเรดาริโอเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ uncorrelated betting นะครับ มีเรื่องของการทำตัว maximum diversification มีการหาก่อนว่าหุ้นแต่ละตัวมี correlation ระหว่างกันอย่างไร มีการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสมตามนั้นนะครับ ก็สามารถใช้เทคนิคพวกนี้ไปช่วย transfer ความเสี่ยงได้นะครับ ในภาพที่เป็นตัวอย่างการ transfer ความเสี่ยงด้วย risk parity นะครับ เหมือนที่บอกครับว่าบางทีคุณซื้อสินทรัพย์2ตัวเหมือนกันนะครับ เช่น สมมติถ้าคุณซื้อ 60 40 นะครับ อาจจะเป็น stock และ bond นะฮะเราจะเห็นว่า 60 40 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวหุ้นมันมีความเสี่ยงสูงกว่าบอลมากนะครับดังนั้น risk contribution ของมันเนี่ย 89%นะครับ ส่วนบอลเนี่ยความเสี่ยงมันต่ำนะฮะมัน risk contribution ก็อยู่ 10.6%นะครับแล้วส่วนใหญ่เวลาทำ risk parity เนี่ยบางทีถ้าเกิดเรามองในมุมนี้นะครับ ก็จะมองว่าแทนที่จะเอาเงินทั้งหมดไปซื้อหุ้นที่มีความเสี่ยงกระจายออกมาสูงมากเนี่ยก็ลด weight ในหุ้นลงสินะครับเพื่อปรับให้ risk contribution มันเท่ากัน 50-50 นะครับ ในภาพนี้เขาจะ adjust weight ใหม่นะครับก็จะซื้อหุ้นนะครับอยู่ที่ 26%เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ซื้อบอลที่ 74%นะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงต่ำเท่านี้มันก็สามารถจะเกลี่ยนะหรือว่าทำให้ risk contribution มันเท่ากันแล้วนี่คอนเซปต์นะบอกแล้วว่าการ transfer ความเสี่ยงมีหลายมิติหลายโมเดลมาก ถ้าใครไม่ชอบ risk parity อาจจะลองดูพวกที่เป็น modern portfolio theory หรือ MPT หรือว่าทำพวกที่เป็น mean variance optimization อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งก็มีหลายเทคนิคที่เราเลือกได้ในการ transfer ความเสี่ยงหรือการผสมความเสี่ยงให้เหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็ diversification ที่ผมบอกครับว่าที่คุณเรดาริโอเนี่ยก็เรียกว่าเป็น the holy grail นะครับ ก็คือการทำการกระจายความเสี่ยงเพื่อลดนะครับ ขนาดความเสี่ยงรวมทั้งหมดโดยเลือกสินทรัพย์ที่มันมีการกระจายเพียงพอ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ต่อกันต่ำนะครับก็อาจจะไม่ต้องเป็นศูนย์แล้วครับ แต่เป็นว่าต่ำเพราะว่าบางทีเป็นศูนย์เราจะหาได้ยากนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าต่อไปในหัวข้อการทำ diversification นะครับ ส่วน part ที่ 4 เป็นการ reduce หรือการลดนะครับเขาบอกแล้วว่าตรงนี้คือจะเกิดเมื่อเราเทรดไปแล้วนะพอเราเทรดไปแล้วซื้อสินทรัพย์ไปแล้วเนี่ยครับเรากระจายหรือเราทำการ transfer แล้วบางทีมันหนีไม่พ้นมันมีความเสี่ยงเข้ามานะครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันไปรอด เช่นบางทีเราต้องมีการปรับสัดส่วนของ position size ในการเทรดลงเพื่อลดความเสี่ยงรวมบางทีเราซื้อบางตัวเนี่ยนะครับอาจซื้อไป3หุ้นเทรด3หุ้น ซื้อมี position หุ้น 3 ตัว แล้วบางทีอีกตัวนึงมันขาดทุนหนักหนักมากนะครับเรามองว่ามันทำให้ดึงความเสี่ยงรวมทำให้ equity curve มัน drop ลง เราอาจจะต้องตัดสินใจในการลด position ในบางตัวที่มีความเสี่ยงสูงออกไปนะครับแล้วก็พยายามปรับสัดส่วนของเงินสดให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์ความเสี่ยงที่เข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งจะใช้เทคนิค advanced หน่อยเช่น volatility based money management นะครับเช่นลด position ไปเลยตาม volatility ของสินทรัพย์ตัวนั้นนะหรือว่าลด leverage หรือทำ hedging ก็ได้นะครับซึ่งมันมีหลายเทคนิคมากเพราะว่าเหมือนที่กล่าวให้ฟังว่าไม่ว่าจะเทคนิคไหนก็ตามนะครับ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงรวมที่จะเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าในที่นี้ผมอาจจะไม่ได้สอนทั้งหมดนะฮะเพราะมันจะ advanced เกินไปแต่เราเห็นภาพว่านี่คือสิ่งที่ คนที่เป็นเทรดเดอร์ครับเขาไม่ได้ไปโฟกัสแค่เรื่องเทคนิคเรื่องการเทรดอย่างเดียวหรอกครับก็โฟกัสเรื่องของความเสี่ยงและการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งในเกม เวลาเทรดไปแล้วเนี่ยครับถ้าเราคุณไม่รู้จักวิธีการลดความเสี่ยงเนี่ยปัญหามันตามมาแน่นอนนะครับแล้วยิ่งบางคนที่ชอบ all in หรือว่าเทรดแบบไม้เดียวเปลี่ยนชีวิตซื้อเยอะๆทีเดียวเนี่ยครับบางทีเนี่ยความเสี่ยงมันพุ่งจาก0ไปถึง50ไปถึง100มันขึ้นมาอย่างรุนแรงเนี่ยเรารับมือไม่ได้เราอาจจะหมดตัวหรือว่าขาดทุนหนักได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจแผนการจัดการความเสี่ยงให้เป็นนะครับแล้วเราคุมทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วเรารู้จักการในการดีลกับมันเมื่อมันมีการเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ยังไงก็ตามนะครับมันทำให้เราเทรดได้รอดหรือทำให้มีประสิทธิภาพแน่นอนเพราะเรารู้แล้วว่าเราจัดการกับมันอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการ reduce ความเสี่ยงนะครับในเทคนิคการใช้ leverage ในการลดความเสี่ยงนะครับคือโดยสรุปเนี่ยผมคงไม่สอนทั้งหมด แต่โดยสรุปก็คือว่าหลักการคือเราสามารถจะใช้ leverage ในการซื้อสินทรัพย์บางประเภทนะที่มีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันต่ำหรือว่าอาจจะเป็น leverage เพื่อการ hedging ก็ได้นะครับเทคนิคการใช้ leverage เนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปว่าต้องใช้แล้วเพิ่มความเสี่ยงนะครับ คนที่ใช้เป็นก็สามารถใช้เพื่อ adjust หรือว่า rebalance หรือว่าทำการลดตัว downside risk ได้นะครับ